นะคะพัชไลท์เป็นอย่างดีค่ะ ตรวจสอบให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็พี่ๆสามารถทานสิ่งเหล่านี้ได้กดโค้ด LM 300หรือว่าเดินไปทานด้านซ้ายมือของงานก็ได้เช่นเดียวกัน
อยู่ไหนเนี่ยเอ้าเฮียกินเองปะเนี่ย
เปิดตาปะเนี่ย
ทุกคนอ้าวแบบเนี้ย
ไม่ต้องตรวจสอบก่อนไง
อ๋อโห
แป๊บนึงนะตอนเนี้ยความรู้สึกมันเหมือนเอะไปสามเอะคือเอะแรกคือ พี่ซีกินเองเอะที่หนึ่งเอะที่สองนูนิวถามว่าพี่ซีกินเองปะเนี่ยก็เป็นเอะที่สองแล้วเขาเห็นหรือเปล่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
พอแล้วใช่ไหมลูก
อันนี้หนูรู้หนูชอบกิน
ดมก่อนด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ๊ยอ้าว
ซูชิแน่เลย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เหมือนแมวเหมือนกัน
เหมือนแมวเหมือนแมว
อืมเอ๊ะ
มีอะไรบ้างส่วนประกอบอ่ะสาหร่าย
สาหร่ายครับ
สาหร่าย
เค็มเค็ม
เค็มๆมีอะไรอีกลูก
สับ สาหร่ายกับข้าวเหรอครับ
กับข้าวแล้วมีอะไรอีกลูก
ข้าว
มีอะไรแตกเป๊ะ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 ในปาก
อะไรนะเม็ดเล็กๆเม็ดเล็ก
มันมีแปะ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 คืออะไรอะครับ
ๆแปะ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 
แปะแปะ
มีไหมลูกเป๊ะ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 ในปาก
ที่เขาใส่กับอาหารญี่ปุ่น
แปะแปะ
อย่าช่วยบุตรหลานของท่านค่ะ
แปะแปะอะไรแปะแปะอะครับ
อ่ะ ไข่อะไร
ส้ม
มีคนตอบส้มเขียวหวานนะคะ
ได้ยินว่าส้มอะครับ
อะไรส้มๆแต่ไม่ใช่ส้มค่ะ
เม็ดเล็กๆส้มไม่น่าจะอยู่กับสาหร่าย
เม็ดส้มค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่น่าจะอยู่ด้วยกันให้ชิมอีก
อ่ะหนูจะชิมไหม
อีกรอบหนึ่งครับ
ที
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
ต้องใช้ฟันหน้าฟันบนกับฟันล่างขบค่ะ
อ๋อ รู้แล้วส้มส้มคือสี
ฮะ ใช่
ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้
อ่า
ง
เออไข่กุ้ง
วัตถุดิบถูกหมดเลย
อืม
ลองคิดชื่อเมนูนี้สิลูก
มีสาหร่ายมีไข่กุ้งมีข้าวใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นซูชิไข่กุ้งครับ
โอ้โห ถือว่าทำอะไรก็ถูกค่ะ
อ่า
อ่า
ถือว่า
อันนี้มีไหม
มีอะไรง่ายครับ
ในขณะที่พิธีกรหน้าเปียกไปน้ำตกเลยนะคะตอนนี้แต่ต้องซับตัวเองเป็นมือสองซะด้วยนะคะ
เออ นี่ฮะนี่ฮะ ไม่ได้คิดอย่างนั้นนี่
น้ำตาจะไหลเลยพี่ ปุ๊บ รสชาติอุ้ยไม้แทงคอไม่ใช่
เอาลูกใหญ่ไป
ลูกใหญ่ไป
เอารู้โอ้โห
หมดแล้วก็
อันนี้เรามีการเราไม่ได้ขอ
อืม
acting แต่เขาทำการแสดงให้เราน่ารักมากนะคะ
อืม ว่ามีความนุ่ม
ปุ๊บ นุ่มด้วย
มีความนุ่มและรสชาติอร่อย
อร่อยด้วย
มีความหวานปลาย
มีความหวานปลาย จินตนาการล้ำเลิศเหมือนกันนะ
เหมือนจะติดคอเฮียเลยอะครับเฮียที่กินเข้าไปอะ
เกินไป
เป็นดังโงกรสชาติที่มีความหวานหวานนุ่มๆอร่อยอร่อย
อร่อยครับ อ่าด้วยแล้วก็เนี่ยกลิ่นตีขึ้นมาเป็นขาหมูหอมมาก
เขา พี่ซีต้องพูดคำนี้ด้วย
ได้คอลลาเจนด้วย
หนูนิวไม่ได้พูดจริงอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
หนูไม่ได้พูดจริงอ่ะ
อืม
จบ
ทุกคนครับมันไม่ใช่ของเหลวเยอรมันครับ
โปรดดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ
มันคือเกี๊ยวทอดจริงๆครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อใคร จะเชื่อน้องซี
นะคะ อ่ะพูดถึงเรื่องของคนที่จะเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่อยากจะได้โพลารอยด์พร้อมกับลายเซ็นนะคะ ก็อย่าลืมไปกิจกรรมนี้ด้วยนะคะที่ดูย้ำแฮชแท็กไปเนอะดูแจกทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันค่ะ ผู้โชคดีจะประกาศวันที่ 11 ธันวาคมนะคะ แล้วก็รายงานตัวก่อนวันที่ 12 นะคะ ที่ Line Man Giveaway @LMW แล้วจริงๆนะต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะไปสั่งเยอะๆ LM 300 แล้วก็ไปปักแท็กเยอะๆนะคะ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมใช้โค้ดกันนะ
ขอบคุณครั
ฝากไลน์มาด้วยจ้า
บ เจอกันใหม่ครับ
เจอกัน เจอกันที่นู่น
บ๊าย
ไป
นั่งมอไซค์ไป
บาย
ออกกำลังกาย
หรือเปล่า